ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอส่องดาว เสนอ สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนเมษายน พุทธศักราช 2566 วันที่ 2 เมษายน นางสาวปวิสรา เย็นวัฒนา ครู กศน.อำเภอส่องดาว ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลการปฏิบัติงานตำแหน่งครู กศน. ตำบล และครูอาสาสมัครการศึกษานอกโรงเรียน ประจำปี 2566 กศน.อำเภอกุดบาก โดยมีนางดวงใจ กลิ่นหอม ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอกุดบากเป็นประธานในการประเมินในครั้งนี้ วันที่ 3 เมษายน นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้ นางสาวปวิสรา เย็นวัฒนา ครู กศน.อำเภอส่องดาว ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดโครงการช่วยเหลือผู้เสพผู้ติดยาเสพติดของศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมของจังหวัดสกลนคร ณ โครงการส่งเสริมศิลปาชีพบ้านทรายทอง ตำบลปทุมวาปี วันที่ 3 เมษายน นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอส่องดาว ลงพื้นที่ดำเนินการคัดเลือก กศน. ต้นแบบ 5D พรีเมียมพลัส ระดับจังหวัด ณ กศน. ตำบลเหล่าปอแดง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร โดยมีนายฤทธิเดช ไตยวงศ์ รองผู้อำนวยการสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร เป็นประธาน วันที่ 3 เมษายน ห้องสมุดประชาชนอำเภอส่องดาว โดยนางสาวนุจรี วรรณพัฒน์ บรรณารักษ์ จัดกิจกรรมวันรักการอ่าน ประจำปี 2566 ณ บ้านหนองแดง ตำบลส่องดาว วันที่ 4 เมษายน นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภอส่องดาว เข้าร่วมโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการจัดทำแผนพัฒนาการศึกษานอกระบบ และการศึกษาตามอัธยาศัย สำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร ประจำปี 2566 ระหว่างวันที่ 4 และ 5 เมษายน ณ โรงแรม MJ เดอะมาเจสติก สกลนคร วันที่ 5 เมษายน เวลา 9 นาฬิกา นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยบุคลากร กศน. อำเภอส่องดาว นักศึกษา ร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศาสนสถาน เนื่องในวันจักรี ณ วัดโชติการาม บ้านปทุมวาปี ตำบลปทุมวาปี วันที่ 7 เมษายน นายสามิตร แก้วกา ผู้อำนวยการ กศน. อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยข้าราชการครู เข้าร่วมประชุมผู้บริหารการศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษา ข้าราชการครูทุกประเภท และบุคลากรที่เกี่ยวข้องในสังกัดสำนักงาน กศน. จังหวัดสกลนคร ครั้งที่ 3 ประจำปี 2566 ณ ห้องโฆสิตโฆษณสันติ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 เมษายน นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาวพร้อมด้วยคณะครูบุคลากร จัดประชุมประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2566 เพื่อชี้แจงแนวทางการดำเนินงานและปรึกษาหารือแนวทางปฏิบัติพร้อมแสดงข้อคิดเห็นต่างๆ ณ ห้องประชุมกศน.อำเภอส่องดาว วันที่ 12 เมษายน นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากรกศน.อำเภอส่องดาว ร่วมโครงการพัฒนาบุคลากร เพื่อส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม และเสริมสร้างศีลธรรม ประจำปี 2566 ณ สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร วันที่ 18 เมษายน นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร ร่วมประเพณีสรงน้ำพระ และรดน้ำดำหัว เนื่องในเทศกาลวันสงกรานต์ประจำปี 2566 ณ กศน.อำเภอส่องดาว วันที่ 20 เมษายน นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้นางสาวปวิศราเย็นวัฒนาครูกศน.อำเภอส่องดาว ร่วมเป็นเกียรติในการประเมินคุณภาพการศึกษาโดยต้นสังกัดประจำปี 2566 กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน วันที่ 20 เมษายน นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว มอบหมายให้คณะครูและบุคลากร นักศึกษาร่วมกิจกรรมรดน้ำดำหัว ขอพรจากนายวิชาญดาทุมมา นายอำเภอส่องดาว และผู้สูงอายุในอำเภอส่องดาว เพื่อเป็นสิริมงคล สืบสานงานประเพณีที่ดีงามให้อยู่สืบไป ณ บริเวณศาลาภูริพงษ์ด้านหน้าที่ว่าการอำเภอส่องดาว วันที่ 25 เมษายน นายสามิตรแก้วกาผู้อำนวยการกศน.อำเภอส่องดาว พร้อมด้วยคณะครูบุคลากร นักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาปรับปรุงภูมิทัศน์ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ บริเวณเวทีชั่วคราว ศูนย์ราชการอำเภอส่องดาว วันที่ 26 เมษายน นางปริสาราชสิมมา ครูกศน.ตำบลพร้อมด้วยนักศึกษากศน.อำเภอส่องดาวจำนวน 5 คน เข้าร่วมโครงการปลูกฝังสำนึกรักสามัคคี และเสริมสร้างความปรองดองสมานฉันท์ประจำปี 2566 ตามนโยบายรัฐบาลเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันให้กับเด็กและเยาวชนให้เป็นกลุ่มต้นแบบ โดยการอบรมในรูปแบบออนไลน์ ณ ห้องประชุมที่ว่าการอำเภอส่องดาวชั้น 2